ณเวลานี้คือตีสอง ขอบอกตรงนี้เลยว่า นอนนอนไม่รับหัวใจกระสับกระส่ายของจริง <laughs> คือมีเวลาตีบอสตอนกลางคืนอะ แล้ว แล้วมันตียากมากทุกคนมันตียากจนเกินไปยากจนรู้สึกว่าอยากจะอัดเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำตอนแรกว่าจะไม่อัดให้นะคะว่าแบบเออตีบอสก็เดี๋ยวตีทีมเดิมๆกันนี่แหละซึ่งมันก็เป็นทีมเดิมจริงๆแต่อะไร มันเป็นการกดที่ advance ขึ้นไปอีกจะตายเอาหัวจะปวดนะคะทุกคนเดี๋ยวไอ้เรื่องการตีเนี่ยอาจจะทำคลิปแยกออกมาให้อีกทีหนึ่งว่ามันตียังไงให้เข้าใจอย่างง่ายอย่างสำหรับอันนี้ ขอเก็บเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้นค่ะว่า อีบอส <laughs> อีบอสยุ่งยากซะเหลือเกินนอกจากยุ่งยากการกดของเราก็ยุ่งยากเช่นกัน จะพยายามพูดให้เข้าใจในระดับหนึ่งและถ้าหากว่าไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยเพราะตอนนี้เวลาตีสองแล้วนะคะแล้วก็แบบ เอออยากจะอัดเก็บเนาะมาเริ่มอันนี้ทีมเสือห้าวเหมือนเดิมที่เคยสอนไปนะคะปกติเราจะกดนารีใช่ปะรอบนี้ไม่ทุกคน รอบนี้เราจะมา advance เหมือนที่คนอื่นเขาทำกันนั่นก็คือกดป่อพินเสือห้าวเออเราจะ กดสลับไปสลับมาที่คนอื่นเขาทำกัน <laughs> เราเริ่มมาเราจะตั้ง ตั้ง แบบนี้ ใช่อ่ะ ขอหนึ่งทุกคนอะ เป็นแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวรีใหม่ โอเคจิ้มป่อไว้นะคะป่อ skill หนึ่งยาวๆไปก่อนม้าน้ำดึงป่อปุ๊บเปลี่ยนเป็นกดนารี เปลี่ยนเป็นกดนารีเปลี่ยนเสร็จปุ๊บรอพินฮิวนะคะถ้าพินไม่ฮิวเดี๋ยวม้าน้ำเขาจะให้โล่เพื่อให้นารีเก็บ stat เช่นเดิม เก็บ stat นี้ให้ครบยี่สิบชั้นและสามสิบชั้น ก่อนอ่ะไปพร้อมกัน ใส่โล่เสร็จแล้ว ใส่พินไว้ก่อนเดี๋ยวพินฮิวโอเคเสร็จแล้วกลับมาจิ้มพินเพื่อให้ม้าน้ำดึงพิน
欺骗我的话，
พอม้าน้ำดึงพินปุ๊บก็รีบกลับไปจิ้มนารีเลยทันทีเหมือนกันปึ้งจิ้มนารีค่ะ
阴缠
ฮิวเสร็จปุ๊บจบ
心伤
จบเลยนารีจบแล้วพินจบแล้วป่อจบแล้วไปจิ้มเสือต่อ
不要被我的笛音
เสือมีวิธีอีกตอนนี้เสือสีม่วงใช่ปะเดี๋ยวรอดูนะ แล้วทำไม อ๋อเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มันติด cooldown อยู่ เริ่มโวยวายแล้วกลางคืน พอแปลงร่างปุ๊บกลายเป็นสีเหลืองเรากด skill หนึ่งนะคะ กดตีธรรมดาเสร็จปุ๊บมาน้ำดึงมาน้ำดึงเสร็จแล้วยังไงต่อ เตรียมกดพี่พี่ห้าวต่อ แต่ยังไง นารียังไม่ครบ buff นะคะ ใส่โล่จิ้มนารีค่ะ นารียังไม่ครบ buff ลองดูนะ ต้องยี่สิบกับสามสิบนะ นารียังไม่ครบ buff เราบังคับให้ม้าน้ำใส่โล่ให้กับนารีก่อน ยังไม่ buff พี่ห้าวนะ ใส่โล่ปุ๊บกลับมาจิ้มถังห้าวและ auto อ่าใส่โล่ปุ๊บกลับมาจิ้มถัง auto แล้วเดี๋ยวดูนะ นารีจะออกไปตี และเดี๋ยวมันจะพอดีพอดีกัน ปึ้งสิบเก้า auto ได้เลย พร้อมกับพี่ห้าวที่โดนดึงแล้วก็กลับมาจิ้มป่อไซซีและป่อไซซีกดสามไม่ทัน <laughs> เนี่ยมัวแต่พูดไง แต่ทุกตัวจบแล้วนะนี่จบแล้วนะป่อไซซีเตรียมตัวนะคะป่อไซซีเตรียมตัวใส่ข่มขู่ข่มเสร็จปุ๊บ พี่ห้าว buff ต่อ พี่ห้าว buff ต่อเสร็จปุ๊บ เสือเตรียมตัวเหมือนกัน
短歌。欺骗我的话，
ฉันก็เหมือนพักบอลมากงงใจ เดี๋ยวพี่ห้าว buff ปุ๊บนะ พี่ห้าว buff ปุ๊บ เสือต่อเลย เดี๋ยวเสือแปลงร่าง <coughs> เสือแปลงร่าง โอเค เสือแปลงร่างเสร็จ พี่ห้าวกดสอง <laughs> พี่ห้าวกดสองเสร็จปุ๊บ แป๊บหนึ่ง
琴音潺潺，轻伤敌心。
ยังยังระวังเสือไว้ก่อนนะ อ่ะพี่ห้าวกดสองปึ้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 งแล้วกดหนึ่งและพินกด auto และป่อไซซีกดสองจบ
缘情明显，
เป็นไง และยังไม่จบยังไม่จบ จบของการจิ้ม แต่ยังไม่จบ skill ของเสือหรือป่ะ เอ๊ะหรือฉันจบไปแล้ว
聆听海神的指引。
เอ๊ะก็ลืมไปแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ไม่ทันมองนะว่ามันติดต้านทานหรือมันไม่ติดต้านทาน แต่แอบเห็นว่าคะแนนขึ้นก็คิดว่าน่าจะไม่ติดต้านทาน คือถ้าเมื่อกี้เรากด skill ตอนที่เสือแปลงร่างอีกรอบหนึ่งอะจำได้ปะที่เสือแปลงร่างมาเป็นสีม่วงเนี้ย ถ้ามันพุ่งโจมตีไปอะแล้วไม่ติดต้านทานอะเออ ก็คือคะแนนจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้ามันติดต้านทานเนี่ยคะแนนมันจะไม่ขึ้น แล้วเราก็ต้องทำไง รีใหม่ มีอีกระหว่างทางนะคะ ถ้าเสียงปีศาจใกล้หมดคอยดูเกตนาดีไว้ดีๆนะ ถ้าเกตนาดีมันจะหมด
指引。
เราอาจจะต้องบังคับม้าน้ำใส่โล่ให้กับนารีด้วยระหว่างทาง แต่ระหว่างนี้ก็เนี่ยแหละ ตีไปเรื่อยๆจนกว่า damage มันจะขึ้น ซึ่งโคตรลุ้นเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะมันติดต้านทานกูก็งงใจไปหมด โอ้โห ดูดิตีมาคือคะแนนไม่ขึ้นน่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยไหมกับการที่ต้องทำคะแนนขนาดนี้ อ่ะ
聆听海神
อันนี้กดสองไว้เพราะว่านารีหมด นารีเกตหมด คือมันต้องดูเสียงปีศาจด้วยถ้าหากว่าเสียงปีศาจของนารีอันเนี้ยมันไม่ขึ้นน่ะมันก็ไม่มี damage ทำไง
不要被我的
เออเนี่ยอันเนี้ยมันทำละแต่เหลือเวลาเท่าไหร่ยี่สิบวิถามจริง ถามจริงว่าฉันรีไปนานแค่ไหนแล้ว
轻伤敌
เร่งป่อทัน
聆听海神的指引。
โอ้ damage ไม่ขึ้นเลยแม่
守护。琴音潺潺，轻伤敌心。
อันนี้ที่ damage ไม่ขึ้นอ่ะ เพราะมันติดต้านทานนะทุกคนนี่คือการกลับก็ต้องรีทำใหม่ เออ ซึ่งก็ไม่รู้สรุปเมื่อกี้ก็ไม่ทันมองว่าตอนเสือมันแปลงร่างมันยังไง <laughs> เอาว่าเนี่ยแหละคือวิธีการตี เดี๋ยว warp ไปให้ดูว่าถ้ามันไม่ติดต้านทานอ่ะคะแนนมันจะพุ่งขึ้นมาเป็นยังไงแล้วกัน
缘情明显，
เอ อเมื่อกี้ คือวิธีการว่า ตีไม่ติดต้านทาน <laughs> เมื่อกี้คะแนนเห็นป้ามันคือสามร้อยแล้วก็พุ่งขึ้นไปเป็น พันเลย อืมอันนี้คือไม่ติดต้านทาน แล้วหลังจากเนี้ยเหมือนเดิม รอ ตอนนี้คือเสร็จทุกอย่างแล้ว รออย่างเดียวจ้ะ พระเจ้าแล้วคะแนนคือทีละแบบบวกสองบวกสามบวกห้าชีวิตเนาะอ่ะเดี๋ยวมารอดูว่าคะแนนจะขึ้นไปถึงไหนนะคะแล้วกับเวลาอีกสองนาทีที่เหลือตรงนี้
此方乐土，由我守护。
<laughs> สุดท้ายก็มานั่งอัดจนได้
海神的指引。
เพราะว่า จริงๆอยากไลฟ์สดมากเลยทุกคน แต่ไลฟ์ไม่เป็นเมื่อกี้ลองกดแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ว่าต้องแบบทำยังไงมันถึงจะแบบว่าไลฟ์ใน YouTube ได้ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะคะ
不要被我的笛音迷倒了哦。琴音潺潺。
เอ้ยอย่าลืมลองดูเสียงปีศาจนะ ถ้าเสียงปีศาจหายอ่ะคอยดูเกตนารีไว้ด้วย ถ้าเสียงปีศาจหาย อ่าพิน โกงเกตทุกคนเผื่อมันโกงเกตได้แล้วก็ม้าน้ำอ่ะก็อาจจะแบบใส่โล่บัฟให้กับนารีด้วย นะ
海潮汐，
สลับสลับเอา
此方乐土，由我守护。缘情明弦，微
เนี่ยเขาตอนนี้มันหนึ่งแล้วอ่ะ
骗我的话，
แต่ตอนเนี้ย
我可是会很
ล็อกละกันอ๋อมันโดนมันโดน cooldown อยู่พอดี ถ้าอย่างงั้นม้าน้ำ <gasps> ทันไหมอ่ะ ทันไหมทันไหมทันไหม เออทัน แล้วก็กลับมาจิ้มป่อเหมือนเดิม เพราะเผื่อมันให้เกรดไงนารีจะได้ออกไปทำเสียงปีศาจต่อ
潺潺，
แต่คะแนนไปไม่ถึงน่าจะไม่ถึงหนึ่งสามอ่ะ
聆听海神的指引。
อีกแค่สามสิบวิเองจ้า
瀚海潮
นั่นแหละวิธีการตีเป็นประมาณนี้แต่ว่างงปะงง <laughs> บอกเลยว่าเยอะมากแม่วิธีการกดคือเยอะไปหมด เอออันนี้คือแบบจัดเต็มอันนี้คือไม่ฉบับง่ายถ้าใครเอาหวังแค่ฉบับง่ายแบบนั้นก็ทำได้เล่นได้เหมือนกันนะแค่นั้นอะคลิปที่เราทำลงให้แล้วเขียนว่าฉบับง่ายอะเออก็เล็กแค่นั้นก็ได้แต่ damage มันจะแบบ ไม่ได้ขนาดนี้ไงเออ
方乐土，由我守护。
<laughs> จบ ท่านี้แหละเนี่ยเนี่ยคือคะแนนขึ้นเรื่อยๆแต่อยู่ที่ว่าแบบคุณเก็บ stat นารีเร็วแค่ไหน บอสจะติดต้านทานไหมอะไรประมาณนี้ป่ะ จบตรงนี้ทุกคน ไปแล้วค่ะพรุ่งนี้ตีกระดูกวันศุกร์ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะมีการอัดหรือไม่แต่คงไม่ไม่อัพคลิปเร็วๆนี้ได้ไหม <laughs> หรือว่าอยากหรือว่าอยากได้ถ้าอยากได้วิธีการตีเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัดอาทิตย์นี้ให้แต่ถ้าทุกคนไม่รีบเดี๋ยวเราจะ ไปอัดลงให้อาทิตย์หน้าละกัน <laughs> อาจจะไม่อาทิตย์หน้าจะสักสองวันเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าตัดทุกวันเลย นะคะไปไปแล้วนะทุกคนฝันดีค่ะวันนี้ต้องบอกว่าฝันดีค่ะเพราะนี่ตีสองครึ่งเนี่ยจะตีสองครึ่งแล้วบายค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ นี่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 ค่ะ